สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับวันนี้ HyperPixel วันนี้ผมอาจารย์วรชาติ ดศรีก็อยู่กับทุกคนที่อาคารสิงห์คอมเพล็กซ์นะครับซึ่งวันนี้เรามีการมาเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของค่ายที่มีชื่อว่า Xiaomi นะครับซึ่งรอบนี้เนี่ย Xiaomi ให้ความสำคัญกับการเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่ใช้งานร่วมกับระบบ 5G อย่างเต็มรูปแบบ และก็มีความร่วมมือนะครับระหว่าง Xiaomi กับตัว AIS นะครับซึ่งรอบนี้เรียกได้ว่ามาจัดใหญ่จัดเต็มแน่นอน เรารวมไปถึงการเปิดโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าราคาประหยัดถูกใจหน้าจอใหญ่ แล้วก็ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียวครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็มีการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้แล้วนะครับนั่นก็คือ Xiaomi Redmi 10 5G ซึ่งเจ้าตัว Redmi 10 5G ตัวนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ามีหน้าจอขนาดใหญ่ 6.52 นิ้วนะครับซึ่งเจ้าตัวหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ Full HD Plus นะครับสำหรับเจ้าตัวหน้าจอเนี่ยนะครับ refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับ Adaptive Sync นะครับซึ่งสามารถที่จะทำการ calibrate ตัว frame rate นะครับตัวนี้ให้มันตามแต่รูปแบบของการใช้งานนั่นเองครับแล้วก็เป็นหน้าจอที่เป็นเคลือบด้วยกระจก Corning Gorilla ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามีกล้องที่เป็นติ่งลงมาเป็น notch drop นะครับซึ่งตัวนี้จะเห็นว่ามีความละเอียดที่ประมาณ 5 ล้านพิกเซล ในขณะเดียวกันด้านหลังเนี่ยก็มีกล้องที่มีขนาดใหญ่มาด้วยกันทั้งหมด 1 ตัวนะครับ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ยังมีโหมดของการถ่ายภาพกลางคืนที่ยอดเยี่ยมมากๆ ในขณะเดียวกันกล้องที่2เนี่ยก็เป็นกล้องแบบเป็น depth of field นะครับซึ่งจะเป็นกล้องที่ทำให้มันเป็นฉากหลังเบลอเพื่อช่วยให้ภาพ portrait ของคุณออกมาสวยงามดูเป็นชั่นเหมือนมืออาชีพเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัวกล้องที่เป็น depth of field เนี่ยจะมีความละเอียดแค่ 2 ล้านนะครับ นอกจากนั้นตัวเครื่องเนี่ยจะเห็นว่า body เนี่ยเป็นแบบการลด cost ที่มันจะทำให้ราคามันถูกลงตัวเครื่องเบาลงนะครับน้ำหนักเพียงแค่ 200 กรัม แล้วก็จะมีสีด้วยกันทั้งหมดถึง 3 สีนะครับนั่นก็คือสีที่เป็นสีของ Graphite Grey นะครับแล้วก็ตัวนี้ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นสีเขียว Aurora Green ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะช่วยประหยัดแบตเตอรี่นะครับและถึงแม้ว่าเขาจะประหยัดแบตเตอรี่เขายังอัดแน่นมาด้วยกลุ่มพลังนะครับอยู่ที่ 7 นาโนเมตร ซึ่งก็เป็นเจ้าตัว Dimensity นะครับ Octa Core นะครับ Dimensity 700 ซึ่งตัวนี้ก็ถือได้ว่าความร้อนไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็ทำงานค่อนข้างที่จะดีลื่นไหล แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยประหยัดพลังงานมากๆด้วยนะครับใครที่เคยใช้อย่างเช่นเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือMi 11T ก็จะพบว่าเนี่ยไอ้เจ้าตัว Snapdragon ที่มันเป็นตัวแรงๆเนี่ยมันจะร้อนแล้วก็จะกินไฟ แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวที่เป็น Dimensity อย่างเจ้าตัว 1200 Ultra ที่ใช้ในตัว 11T เนี่ยผมใช้อยู่ก็พบว่าคุณภาพเนี่ยมันดีมากเลย แล้วก็ความร้อนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ตัวนี้เป็น Dimensity 700 นั่นเองครับ นอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับยังเป็นสถาปัตยกรรม 7 นาโนเมตรเพราะฉะนั้นช่วยให้เรื่องของการประหยัดพลังงานสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับแต่ถึงขนาดนั้นนะครับในตัวเครื่องเนี่ยก็ยังอัดแน่นไปด้วยแบตเตอรี่นะครับ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็มีระบบ fast charge ที่ 18 วัตต์มาให้ด้วยนะครับและตัวที่ชาร์จ 18 วัตต์ก็แถมมาในกล่องให้ด้วยครับในขณะเดียวกันนะครับฝาหลังด้านหลังจะเห็นว่ามันเป็นพลาสติกนะครับไม่ได้เป็นแบบตัวที่เป็นกระจก cover อะไรใดๆนะฮะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแป้นของตัวกล้องมาและมีขนาดใหญ่อยู่ 2 ตัวทำให้ตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบาเพียงแค่ 200 กรัมนะครับแล้วก็มีขอบดีไซน์โค้งมนนะครับตัวเครื่องเพรียวบางจับถนัดมือมากๆนะครับแล้วก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเรียกได้ว่าดูโซเชียลมีเดียเนี่ยสบายมากๆเลยในขณะเดียวกันนะครับเจ้าตัวนี้ยังใส่ซิมได้ถึง 2 ตัวนะครับและในทั้งซิมทั้ง 2 ตัวสามารถรองรับ 5G ได้ทั้งคู่ด้วยอีกต่างหากนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยในขณะเดียวกันนะครับในส่วนของเรื่องของการใช้งานเนี่ยตัวนี้ก็เรียกได้ว่ามาครบจัดเต็มนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยจะเห็นว่าเขามีรูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรแถมมาให้นะครับแล้วก็มีตัว IR infrared นะครับซึ่งตัวนี้จริงๆถือว่าสะดวกนะเพราะว่าผมเอาไปลองใช้กับพวกรีโมท TV สามารถ control ได้จริงๆนะซึ่งอันนี้ก็เห็นว่าให้มาเหมือนรุ่นแพงๆเลยนะครับในขณะเดียวกันตรงด้านข้างตัวนี้จะเป็นที่ใส่ซิมนะครับซึ่งก็จะมีซิมแบบเป็น2สล็อตนะครับแต่ตัวนี้จะไม่สามารถใส่ memory เพิ่มได้นะครับแล้วในตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นแรมแบบของ DDR4X นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันตัวนี้ก็จะมีเจ้าตัวฮาร์ดดิสก์ของเขาจะเป็นระบบแบบ UFS 2.2 นะครับซึ่งก็ถือว่ารวดเร็วในการลงในการใช้งานแต่ว่าเหมือนจะใส่ตัวซิมการ์ดไฮบริดไม่ได้นะครับก็คือใส่ micro SD ไม่ได้นั่นเองในขณะเดียวกันด้านล่างก็เห็นว่ามีรูไมโครโฟนนะครับแล้วก็รูหูฟังตรงนี้นะครับประมาณ 6 รูตรงนี้แล้วก็ตัวพอร์ตเนี่ยของการชาร์จจะเป็น USB Type C เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่าสัญลักษณ์นะครับทางด้านบนตรงนี้นะครับจะมีเขียนคำว่า Redmi 5G อย่างเรียบร้อยซึ่งสามารถรองรับในรูปแบบของการใช้งาน 5G อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยทีเดียวครับเมื่อพูดถึงในส่วนของราคาจัดจำหน่ายนะครับก็ถือได้ว่าออกมาราคาไม่เลวเลยนะครับเพราะว่าราคาจัดจำหน่ายเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับจะมีรุ่นที่มีความจุอยู่ที่ RAM 4 GB แล้วก็ ROM อยู่ที่ 64 GB นะครับซึ่งเจ้าตัว RAM 4 GB ROM 64 GB เนี่ยราคาขายเครื่องเปล่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,990 บาท ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดคุณใช้กับผู้บริการ AIS นะครับแล้วซื้อโปรโมชั่นของ AIS เนี่ยสามารถจ่ายได้เพียง 1,234 บาท โดยไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าด้วยนะ 1,234 บาทแล้วจบเลย 1 2 3 4 จบเลยได้เครื่องมาใช้เลยนะครับในการเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจองก่อนวันที่ 30 สิงหาคมนี้นะครับคุณก็จะได้กระบอกน้ำของทาง Xiaomi ไปเป็นที่ระลึกด้วยนะครับคราวนี้มาดูอีกเครื่องนึงครับอีกเครื่องนึงเนี่ยก็จะพบว่านี่จะเป็นรุ่นที่เขาให้มานะครับเป็น RAM 6 GB แล้วก็เจ้าตัวเครื่องเนี่ยนะฮะจะมี ROM อยู่ที่ 128 GB นะครับอันนี้ราคาจัดจำหน่ายเนี่ยจะอยู่ที่ 7,290 บาทในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้ซื้อเครื่องเปล่า 7,290 บาท คุณสามารถใช้โปรของ AIS เนี่ยได้เพียงแค่ 999 บาท บวกกับโปรนะครับจ่ายล่วงหน้าอีก 2,000 บาท แค่นั้นเองครับก็สามารถได้แล้วก็ในขณะเดียวกันไอ้เจ้ากระติกน้ำที่ซื้อก่อนเดือนสิงหานี้ก็ยังสามารถได้อีกเช่นเดียวกันครับความน่าสนใจเนี่ยก็คงเป็นราคาที่ตัวเครื่องทำร่วมกับโปรของ AIS นะครับทำให้ราคาเนี่ยจัดจำหน่ายเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามีเงินแค่1,000 2,000 สามารถที่จะถอยโทรศัพท์มือถือ 5G ของเจ้าตัว Redmi 10 5G ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ จริง ๆ แล้วก็จะซื้อทั้งทีนะ ผมก็แนะนำให้ซื้อตัวที่เป็นแรม6 GB นะครับ ซึ่งมันจะใช้งานค่อนข้างลื่นไหล แล้วก็ใช้ได้อีกนานเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ถือว่าสนุกมากๆนะครับกับงานเปิดตัวนะครับเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้แม้ว่าจะเป็นรุ่นราคาย่อมเยานะครับราคาไม่แพงใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ใช้ได้นะครับกับมือถือที่มีคุณภาพและบริการ 5G จาก AIS นะครับสำหรับวันนี้ผมวชาติสดศรีต้องขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้า ในงานเปิดตัวสินค้าและก็เทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในรายการ HYPER PIXEL ครับสวัสดีครับและเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย Hyper Pixel.